โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ หนึ่ง สติปัฏฐานสี่คือการตั้งสติอย่างมั่นคงในสี่ฐาน กายานุปัสสนา พิจารณากาย เวทนานุปัสสนา พิจารณาเวทนา จิตตานุปัสสนา พิจารณาจิต ธัมมานุปัสสนา พิจารณาธรรม สอง สัมมาประธานสี่คือความเพียรชอบสี่อย่าง สังวรประธาน ความเพียรระวังไม่ให้บาปเกิด ปหานประธาน ความเพียรในการละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ภาวนาประธาน คือความเพียรในการเจริญกุศล อนุรักขณประธาน ความเพียรในการรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สาม อิทธิบาทสี่ ธรรมเป็นบาทแห่งความสำเร็จสี่ประการ ฉันทะคือความพอใจ วิริยะคือความเพียร จิตตะคือความตั้งมั่นของใจ วิมังสาคือการพิจารณา สี่ อินทรีย์ห้าคือคุณธรรมที่เป็นกำลังสี่ประการ สัทธินทรีย์คือความเชื่อมั่น วิริยินทรีย์คือความเพียร สัทธินทรีย์คือความระลึกได้ สมาธินทรีย์คือความตั้งมั่นของจิต ปัญญินทรีย์คือความรู้แจ้ง ห้า พละห้าคือกำลังหรือความสามารถที่เป็นคุณธรรมห้าประการ ศรัทธาพละคือความเชื่อมั่น วิริยะพละคือความเพียร สติพละคือความระลึกได้ สมาธิพละคือความตั้งมั่นของจิต ปัญญาพละคือความรู้แจ้ง หก โพชฌงค์เจ็ดคือองค์แห่งการตรัสรู้เจ็ดประการ สติสัมโพชฌงค์คือความระลึกได้ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์คือการสอบสวนธรรม วิริยะสัมโพชฌงค์คือความเพียร ปิติสัมโพชฌงค์คือความอิ่มใจ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์คือความสงบกายสงบใจ สมาธิสัมโพชฌงค์คือความตั้งมั่นของจิตใจ อุเบกขาสัมโพชฌงค์คือความวางเฉย เจ็ด มรรคมีองค์แปดคือทางแห่งการดับทุกข์แปดประการ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบ สัมมาวาจา คือการพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ คือการกระทำชอบ สัมมาวายามะ คือความเพียรชอบ สัมมาสมาธิ คือความตั้งจิตมั่นชอบ โพธิปักขิยธรรมเป็นธรรมะที่ช่วยในการพัฒนาจิตใจและนำไปสู่การบรรลุธรรมของพุทธศาสนิกชน